ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วเราก็กำลังจะลองกินเนื้อครั้งแรกในชีวิต
นี่นะคะก็คือเนื้อที่เปรี้ยวสั่งมานะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างแต่ว่าก็สั่งมาหมดเลยคิดว่าเป็นคนละสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันต้องมีสักอันแหละที่อร่อย แล้วก็นี่ติดกินเผ็ดมากค่ะเอาพกพริกมาจากที่ไทยเลยนะคะ แล้วก็ปรุงๆค่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เป็นเครื่องเคียงที่แบบสั่งมามั่วๆแต่มันก็อร่อยดีนะ อันเนี้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่เหมือนไทยไม่อูมามิเลย อันนี้นะคะก็เริ่มย่างแล้วค่ะใกล้จะได้กินแล้วทุกคน
เนื้อครั้งแรกนะทุกคน มันจะเป็นยังไง อร่อย อร่อย ดีอ่ะ ถือว่ารอด
เมื่อกี้นะคะ ลองกินเนื้อเปล่าๆไปแล้วก็เลยเอาเนื้อลองจิ้มไข่ดูบ้างนะคะว่ามันจะอร่อยไหม ส่วนน้ำจิ้มก็คือทำให้อร่อยก็คือใส่ทุกอย่างไปด้วยกันเลยค่ะ <laughs> อันนี้อร่อยมากจริงๆ อร่อยไม่ไหวแล้วชอบมากค่ะ แล้วก็มาถึงเนื้อชิ้นนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อสุกี้ยากิค่ะ เพราะว่าชิ้นใหญ่มากแล้วก็อร่อยมากแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยมันอร่อยมากจริงอ๋อถ้าถามว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็ดูจากสภาพเลยค่ะไม่เหลือเนื้อญี่ปุ่นมันจริง